นิเวศป่าชายเลนเป็นระบบนิเวศที่อยู่ในแนวเชื่อมต่อระหว่างผืนดินกับพื้นน้ำทะเลในเขตร้อนและกึ่งร้อน เป็นระบบที่นำเอาทรัพยากรน้ำ ดินและแร่ธาตุต่างๆ จากบนบกและทะเลมาปรุงแต่งให้เป็นทรัพยากรที่มีความหลากหลายทางชีวภาพและคุณค่าสูง
ป่าชายเลน หมายถึง กลุ่มสังคมพืชที่ประกอบด้วยพรรณไม้หลายชนิดที่ไม่ผลัดใบหรือมีใบเขียวชอุ่ม ซึ่งดำรงชีวิตร่วมกันภายใต้สภาพแวดล้อมที่เป็นดินเลนน้ำกร่อย ในพื้นที่ชายฝั่งทะเลเราสามารถเรียกป่าชายเลนว่าป่าโกงกาง
สิ่งไม่มีชีวิตประกอบไปด้วยพวกธาตุอาหาร เกลือแร่ น้ำ พวกซากพืชซากสัตว์ และยังรวมไปถึงสภาพภูมิอากาศ เช่น อุณหภูมิ แสง ฝน ความชื้น สิ่งมีชีวิตประกอบด้วยผู้ผลิต ผู้บริโภค และผู้ย่อยสลาย ผู้ผลิตในที่นี้หมายถึงสิ่งมีชีวิตที่สามารถสังเคราะห์แสงเองได้ ได้แก่ พืชพรรณไม้ต่างๆ ในป่าชายเลนรวมไปถึงไดอะตอม แพลงก์ตอนพืช และสาสาหร่าย ผู้บริโภคคือสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ ต้องพึ่งพาอาศัยพวกอื่น
การปรับตัวของสิ่งมีชีวิตในป่าชายเลน หนึ่ง มีต่อมขับเกลือ สอง เซลล์ผิวใบ สาม ใบมีลักษณะอวบน้ำ สี่ ระบบรากที่แผ่กว้างและโผล่พ้นระดับผิวดิน ห้า ผลที่งอกขณะที่ยังอยู่บนต้น หก ต้นอ่อนหรือผลแก่สามารถลอยตัวในน้ำ เจ็ด ระดับแทนดิน แปด สามารถทนทานอยู่ได้ในสภาวะที่มีระดับความเข้มข้นของเกลือโซเดียมคลอไรด์ในใบสูง
บทบาทและความสำคัญของป่าชายเลน ป่าชายเลนเป็นระบบนิเวศที่มีคุณค่ามหาศาลและความสำคัญต่อมนุษย์หลายรูปแบบ คุณประโยชน์ที่เห็นได้ชัด การใช้ประโยชน์จากไม้ชายเลนเพื่อเผาถ่าน <laughs> เนื่องจากต้นไม้ป่าชายเลนปลูกง่ายและโตไว